เฮ้ย มา มา สวัสดีครับทุกคน โอเค ผมก็ กำลังนั่งดูทองอยู่นะครับ แล้วก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ เมื่อวานเนี่ยก็วิเคราะห์ถูกนะ ว่าราคาก็อาจจะขึ้น แต่ผลปรากฏก็คือ เราไม่ได้ จุด คือวางจุดเข้าไว้แล้วก็ไม่ได้ของ เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนะครับสำหรับ ก็คือ วางแล้วไม่ได้ของ อุ๊ย อะไรเนี่ย ผมขอทำอะไรเนี่ย อ๋อ มีฮาโลวีนนะครับ ฮาโลวีนผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เอาละกันนะครับ โอเค เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะ เราจะต้องดู Data กันก่อนว่า มัน เป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปต่อ มาดู Net Sentiment กันก่อน Net Sentiment นะครับ วันนี้วันที่ 11 เป็นฤกษ์งามยามดี 11 เดือน 11 นะครับ ก็ Lazada ลด Shopee ลด แต่ทองคำไม่ลดนะครับ Positive 5 นะครับ จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีจริงๆ เมื่อวานใน Sentiment น่ะมี รวมกันแล้วเนี่ยดีมา 6 นะครับ 11 คือ 5 ก็คือ net 5 เนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าทองคำเริ่มปรับตัวขึ้นไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะ ถ้าทองคำทะลุกรอบ เบรคเอาท์ เมื่อวานได้ราคาก็จะเป็น ขาขึ้น นะครับ และตอนนี้นะครับผมฟันธงแล้วว่าราคาทองคำเป็นกลับมาเป็นขาขึ้น ก็คือกำลังอยู่ในเทรนด์ขึ้นวิ่งขึ้น เบรคเอาท์ ขาลงแล้วก็วิ่งขึ้นนะครับ เคาะเลยนะ ไม่มีลังเลนะครับ เพราะถ้าลังเลเราก็จะ ลังเลเราก็เทรดผิดอยู่ดีนะครับ เราเคาะไปเลย เราจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าเมื่อวานเนี่ยราคามันเริ่มเนี่ยมันมาเบรคเอาท์ช่วงนี้เนาะ แล้วเราจะเห็นว่า Retail Sentiment นะครับ นี่เริ่มที่จะแช่ก็คือมากกว่าโซน 50 ขึ้นไป หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้คนที่เขาติดเซลล์อ่ะ จะเริ่มค้างอยู่ประมาณนี้แล้ว เพราะว่าคือคนเราอ่ะ เทรดเดอร์รายย่อยอาจจะมองไม่ทันไง แบบวิเคราะห์ไม่ทัน เฮ้ย ยังมองว่ามันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โอเค เทรนเปลี่ยนปุ๊บ คือ Retail Sentiment น่ะมันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่า มันจะทำงานได้ดีมากในจังหวะช่วงเทรนด์เปลี่ยนแบบนี้ นึกออกไหมครับ จังหวะที่ เทรนด์มันเปลี่ยนอ่ะคนเราอ่ะจะมาติด อย่างตอนนี้เราอาจจะ sell อยู่เพราะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยทองน่าจะลงได้อีกแต่สุดท้ายอ่ะมันก็ขึ้นไปแล้วกลายเป็นว่าคนที่ถือกำไร sell อยู่เขาเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ติด sell ถูกต้องไหมเขาติด sell พอติด sell นั่นแหละมัน สุดท้ายเนี่ยราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยจนบังคับให้คนที่ติด sell เนี่ยโดนกันหน้าทุนบ้างโดน stop loss บ้างโดน liquidate บ้าง อันนี้คือ จะบอกว่าอะไรมันคือคีย์ของการใช้ Retail Sentiment เลยก็ว่าได้ นะครับคีย์ของการใช้ Retail Sentiment คือมันจะทำงานได้ดีมากในจังหวะที่เทรนด์มันเปลี่ยนเพราะรายย่อยจะไม่ทัน คนเรามักจะเทรดไม่ทัน นะครับเพราะถือยาวไงอะไรแบบนี้หรือว่าถือค้างไว้ไม่ได้อะไรแบบว่า ไม่ได้ควบคุมความเสี่ยงอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใน Sentiment นะครับใน Sentiment บอกว่าทอง bullish Retail Sentiment บอกว่า buy ได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้น2เหตุผลนี้นะครับมากพอที่จะ บอกเลยว่าตอนนี้ทองกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับงั้นเรามาดู OI กันแล้วกัน OI นะครับ เราจะเห็นว่า แนวรับที่สำคัญเลยนะตอนนี้ราคาทองฟิวเจอร์อยู่ที่ 4140 กำลังเดินทางไปหา 4150 เรายังไม่รู้ว่าราคาจะ ไปแตะ 4150 น่ะจะโดนตบกลับมาไหมแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วมีราคาอยู่ที่ 4125 นะครับกับ 4,100 ที่มีโอกาสเป็นแนวรับได้ 4125 อาจจะ ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ 4,100 อาจจะแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันอ่ะ อันนี้คือ OI ของ Investic แวะไปดู OI Intraday ก่อนเพื่อ confirm แบบ2ชั้นนะครับ วันนี้วันที่ 11 เนาะ1โอ้ย โอ้สักครู่นะฮะโทษที ทำไมโอ้ไม่ค่อยตลาดเอเชียละอาจจะยังไม่ค่อยมีการ เทรดเท่าไหร่ นะครับ ดูจาก ยังไม่ค่อยมีการเทรดเท่าไหร่นะครับแต่เราจะเห็นแล้วว่า ตลาดถ้าเราดูจาก OI Intraday เนี่ย 4050 นะครับ 4050 เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผม 4125 4050 4,100 อ๋อ โอเค ถ้าเป็น Intraday เนี่ยนะครับ เขาไป hedging กันที่ 4050 เยอะมาก ซึ่งแน่นอนเราก็จะได้นะครับ กลับมาที่หน้า ไปทางขวาก่อน Future เราจะทำอย่างนี้กัน เราจะได้แนวรับมาประมาณ 3 แนวนะครับ วันนี้นะ ถ้าดูจาก OI นะครับ ก็คือไปอย่างนี้ อันแรกนะครับ เป็น 4025 4025 เหรอ ไม่รู้อ่ะ 4050 ดีกว่า 4050 แนวรับ OI นะครับ นี้ดีกว่า แล้วก็เป็น 4,100 นะครับ นั่นแหละครับ ทีนี้มีแนวต้านที่ราคาเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่าน ก็คือ 4150 แนวต้านนะครับ อย่างนี้ นี่ เราตอนนี้เราได้ฟิวเจอร์แล้ว เราได้แล้วนะครับว่าเรารู้แล้วว่าตอนนี้ทองกำลังขึ้นนะครับ ตลาดฟิวเจอร์เนี่ย ทองกำลังขึ้นไปทดสอบแนวต้าน OI ที่ 4150 นะครับ กำลังไปทดสอบแนวต้าน OI ที่ 4150 นะครับ ถ้าราคาเขาไม่ผ่าน แต่ถ้าราคาเขาไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมซูมให้ ถ้าเกิดว่าราคาเขาวิ่งไม่ผ่านเนาะ นี่ ก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับที่ 4,100 แต่ถ้าสมมุติราคามันผ่านได้นะครับ ถ้าราคาผ่านได้ มันก็อาจจะไปต่อแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดจะ buy ตอนนี้เลยเนี่ย อย่าพึ่งนะครับ รอให้ราคามันย่อนะครับ คือทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตกรถหรือเปล่า คือต้องบอกว่าเทรนน่ะยังไงมันก็ต้องมีย่อบ้างนะครับ คือมันขึ้นก็จริงแต่มันก็ต้องมีย่อบ้าง เราแค่พยายามดูว่ามันจะย่อมาถึงตรงไหนหรือว่ารอซื้อตามแนวรับ อย่างตอนนี้พอร์ตฟิวเจอร์ผมรอซื้อที่ 4,100 แล้วนะ ถ้าหลุดก็ 4050 นะครับ มี 2 แนว อ่ะ ตอนนี้ง่ายๆ วันนี้ทองคำง่ายๆ มี 3 ราคาให้จับตามอง อ่ะ เราไปดู spot นะครับ เราไปดู spot spot นะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะพิมพ์อย่างนี้ก่อน ผมจะพิมพ์ GC 1 ตกใจนะครับ แล้วก็ลบ XAU USD เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ราคา โอ้ ทำไม spread มันติดลบวะเนี่ย spread 0.9 spread ติดลบนะครับ spread <laughs> เดี๋ยวนะ แทบตอนนี้ คือตอนนี้ราคา spot กับราคา future เนี่ย แทบจะเท่ากัน แทบจะเท่ากันเลยนะ ใช้คำนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ โอเค งั้นก็ต้องตามนั้นนะครับ อ่ะ งั้นเราก็ไป 4150 เป็นอย่างนี้ แนวต้าน OI นะครับ 4150 แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้ผมเปิด time frame day อยู่นะ จะไป 4 ชั่วโมง แล้วก็ 4 เท่าไหร่ 4,100 แนวรับ อันนี้เป็นแนวรับนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ 4050 ไป อย่างนี้ต่อ ปึ๊บ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าจะเล่นนะครับ ก็รอให้ย่อ รอให้ย่อนะครับ ซื้อหรือย่ออย่างเงี้ยนะครับ มี 2 ราคา ATR เท่าไหร่ ATR ก็คือ ATR นะครับ บอกว่าราคาทองยังไปได้อีกไกล ตอนนี้ ATR อยู่ที่ 90 เหรียญ หรือก็คือ วันละประมาณ 9,000 จุดนะครับ ATR บอกว่ายังไปได้อีกไกล แต่ว่าเราก็ตอนนี้นะครับ ดูจาก 1 2 3 4 5 6 7 7 ชั่วโมงที่ผ่านมา โมเมนตัมขาขึ้นนี่ค่อนข้างแรงนะครับ ขึ้นอย่างเดียวเนาะ โอเค ตอนนี้ผมก็คงจะต้องรอ เพราะว่าถ้าดูจาก time frame 15 นาที หรือว่าดู time frame 5 นาทีเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่า ถ้าดู time frame 5 นาทีเนี่ย มันก็ราคาก็มีการมาพักตัวอยู่นะครับ ถ้าดูจาก time frame 5 นาทีเนี่ย ราคาอาจจะลงมา ไม่รู้นะ แต่ว่าซื้อแถวๆเนี้ยนะครับ 4,100 จนถึง 4,000 411 4,110 จนถึง 4,100 เนี่ย น่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจในการย่อบายมากกว่านะครับ คืออันนี้ผมมองในมุมของกะ สมมุติถ้าราคามันกลับมาขึ้นแล้วมันกลับไปไฮเท่าเดิมได้เนี่ย ผมอยากจะซื้อที่ราคาตรงพวกแนวรับพวกนี้แล้วก็ถือยาวไปเลยจนถึงเป้านะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากตามนี้นะครับ ยังมองขึ้น รอย่อแล้วก็ซื้อนะครับ พูดง่ายคือวันอาทิตย์นี้ผมมองขึ้น มองว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เคาะเลยนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัย แต่ผมเคาะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเทรดเดอร์ต้องตัดสินใจนะครับ โอเค แล้วเจอกันตอนประมาณเที่ยงๆบ่ายๆครับ สวัสดีครับ